อ่ะมาพี่ ทำไมพี่ไม่อยากแก่นะครับหรือยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
อ่ะ ก็ผู้หญิงใครจะยอมแก่ล่ะผู้หญิงใครก็ไม่อยากแก่ดิ
เพราะว่า
ผู้หญิงต้องสวยค่ะ
เดี๋ยวแฟนมีคนใหม่เหรอหรือยังไงสาเหตุหลักหรือเราไม่
ไม่เพราะเราค่ะเพราะตัวเราเพราะเราใช่เพราะตัวเองไม่เพราะใครเลย
เพราะ ตัวเราเองเลยนะครับ อ๋อทุกอย่างเราทำเพื่อตัวเอง
ใช่ค่ะ
มาดูกันนะครับว่าเขาทำเพื่อตัวเองตรงไหนบ้างนะครับ เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยผมใบ้ให้ทำมาประมาณ5วัน ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย5วัน นะครับผม
อืม
แล้ว
5 วัน
5 วันเองนะครับ
ห้าวัน
นั่นดิ อันนี้ลูกพี่สาวหรือเปล่าฮะ
โอ้โห
พี่สาวค่ะ
<laughs> พี่สาว
โอ้โห
แล้วพี่มาจากไหนครับเนี่ย
อเมริกาค่ะ
มาจากอเมริกาเลย
ค่ะ
มาจากรัฐอะไรครับพี่
อยู่แคลิฟอร์เนียค่ะ LA
แคลิฟอร์เนียอ๋อคนไทยในแคลิฟอร์เนียมาเยอะนะ
โอ้ เออจริงๆแคลิฟอร์เนียเยอะมาเยอะมา
เยอะ
ที่นั่นเขาชอบทำศัลยกรรมกันเลยผมสงสัยมากเลยตรงนี้
เยอะ
ไม่ทุกที่ ก็ชอบมั้ง
ชอบแต่ว่าคนไทยอยู่แคลิฟอร์เนียเยอะ
ใช่
ด้วยเหตุผลหนึ่ง
ใช่ใช่
อืม
เพราะว่าอากาศเหมือนบ้านเรา
เพราะ อ๋ออากาศเหมือนบ้านเรา
ไม่แต
ฝุ่นเยอะ
กต่าง ก็ไม่นะ
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อไม่เยอะไม่
ไม่ฝุ่น
อ๋อ
เยอะ
ไม่อากาศดีคือไม่มีพายุอะไรอย่างเงี้ยที่แบบพายุแบบหนักๆใช่สงบ
ร้อนอากาศดี อ๋อคือสงบ แล้ววันนี้เนี่ยพี่มา ให้ผมดูอะไรบ้างครับผม
อืม
นี่นะครับทำอะไรไปบ้างครับพี่
อ่า
พอจะบอกได้ไหม
facelock
FaceLock แล้วก็
ก็หนังตาตัดทำตาสองชั้นเหรอคะ
ทำตาสองชั้นนะครับเอ้ยภูผา
อ่าฮะเขาเรียกอะไรอ่ะ
เลยพูดภูผานะภูผาบอกให้ไลฟ์สดลืมเลย
<laughs> ค่ะแล้วก็ ฉีดร่องแก้ม
ฉีดร่องแก้ม
ฉีด ค่ะฉีด fat
ฉีดแฟตด้วยนะครับทำทั้งหมด3อย่างก็คือ
ค่ะ
ฉีดไขมันที่หน้าด้วยเติมเต็มบางจุดที่มันเป็นร่องเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ ใช่ใช่
นะครับผม
ทั้งหมดกี่วันละฮะ
ประมาณวันนี้วันที่ ห้า
5 วัน
ห้าวันค่ะ
5 วัน ทำไมเช้งกระเดะอย่างนี้พี่
โอ้โห
อันพี่เพิ่งตัดไหมตาไปปะ
ตัดเมื่อกี้นี่เองค่ะ
ตัดเมื่อกี้ด้วย
ตัดเมื่อกี้ด้วย
ค่ะ
ขออนุญาตละลาบละล้วงนะครับถ่ายลูกกระตานิดนึงนะครับ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
แทบไม่บวมไม่ช้ำเลย
พี่หลับตาหน่อยนะครับอันนี้พี่พูดจริงหรือโกหกนะครับเนี่ย
พูดจริงค่ะ
พูดจริงนะครับนี่เพิ่งตัดไหมไปเมื่อกี้นะครับ
อืม
โอ้โหแล้ว FaceLock เนี่ยเราตัดไหมไปยังครับ
ตัดเมื่อวาน
ตัดเมื่อวานขออนุญาตละลาบละล้วงนิดนึงนะครับพี่เปิด
โหตัดเมื่อวาน
ค่ะ
แผลให้ผมดูนิดนึง
เปิดได้เหรอ
เปิดได้พี่ที่จะเปิดก็ได้นะไม่เปิดก็ได้เปิดได้ไหม
เออ
แง้มๆหน่อยโอ้โห
โอ้โห นี่แผล5 วัน
แผล5วันนะครับ
ค่ะห้าวัน
แผลดีมาก
พี่ขออีกทีหนึ่งแวบๆแวบๆก็ได้พี่อีกฝั่งนึงแป๊บ
โอ
โอ้โหนี่คือเอาผมปิดนี่ก็ไม่รู้แล้วว่าเราทำอะไรมา
้ นี่ เออเขาเรียกอะไรศัลยกรรมซ่อนรอยเออศัลยกรรมซ่อนรอย
ซ่อนรอยนะครับผมแล้วอาจจะดูแดงๆดูช้ำๆหน่อยเพราะว่าทำไปแป๊บเดียวเอง
อือฮึ
5วัน
ยังไม่เข้าที่ดี
คือถือว่าปกติ
ถือว่าปกติค่อนข้างโอเคนะพี่เนาะ
ค่ะ
พี่แล้วเป็นไงที่นี่บริการใช่
บริการดีดีค่ะน้องๆน้องๆดูแลดีเขาดูแลดี
ดี เขาดูแลเราดี
ดูแลดี
ยังไงบ้างพี่
คือ
พอจะ
คือเคยถาม
สอบถาม
สอบถามเป็นยังไงใช่
เป็นยังไงบ้าง Are you okay?
<laughs> สระคือสระ
I'm fine, thank you, and you?
คือ สระผมทุกวันคือมีบริการสระผมทุกวัน
ก็คือผู้หญิงคนเราเนี่ยบางทีผมเนี่ยสำคัญนะ
มาก
ถ้าคันเนี่ยมันจะเซ็งทั้งวันนะ
ใช่
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่แล้วอากาศเมืองไทยร้อนด้วย
ใช่
เหงื่อ
จะสระเองก็ลำบากเพราะว่าแผลก็อยู่บริเวณใบหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยสระที่นี่ครับผม
ไม่ได้ ใช่ค่ะ
ทำยังไงอันนี้ไม่ต้องกลัวคลินิกเขาดูแลให้นะครับ
อ่า
บริการเป็นอย่างดี
เขาดูแลพี่ยังไงบ้างมีขั้นตอนยังไงบ้างหลังทำไปแล้ว
อ่า
อ้ำหลังทอมก็มาล้างแผลทุกวัน
ผมมาล้างแผลทุกวันเลย
ล้างแผลทุกวัน
ค่ะ
อ่ะโจช่วยถือรูปหน่อยรูปยับแล้ว
อ๋อพี่เขินใช่ไหม
ไม่ อยากโชว์เลย
พี่เขินใช่
เอา
อ่ะรูป
ไหม
แป๊บนึง
เนี้ย
พี่ไม่อยากโชว์ผมจะขออนุญาตถ่ายครั้งสุดท้ายนะ
เนี่ยเห็นไหม
ผมจะถ่ายรูปนี้ครั้งสุดท้ายใครจะดูรีบดูรีบกดไลค์กดแชร์
รีบ กดไลค์กดแชร์นะฮะกดแคปหน้าจอไว้
รีบแคป รีบแคปหน้าจอนี้พี่เขาไม่อยากให้ดูผมขออนุญาตถ่ายครั้งสุดท้ายนะ
นะครับถ่ายพี่สาวไว้ก่อนนะฮะพี่สาว
พี่สาวไว้ก่อนนะเพราะว่าเขาไม่สะดวกอ่า
ต้องเดี๋ยวพี่ชี้ให้อีกทีได้ไหมฮะว่าพี่ทำอะไรไปบ้างกังวลตรงไหนยังไงชี้ที่รูปแล้วก็อธิบายเลย
โอเค
ก็คือเนี่ยค่ะ
ตา
ตาแล้วก็เห็นไหม
รองแก้ม
ร่องแก้มค่ะ
ครับแล้วมีตรงไหนฮะ
ก็ มีตากับร่องแก้มแล้วก็ คุณหมอเขาก็ฉีดแฟตตรงนี้แล้วก็บนตานิดนึง
อ๋อ
อ๋อ
ทำตา
ค่ะ
ครับอันนี้คือ
นี่พักผ่อนน้อยเป็นเริม
อ๋อ ก็นี่คือเป็นรูปที่เราจะไม่โชว์อีกแล้วนะครับ
ไม่แล้วค่ะ
ไม่โชว์
ไม่แล้วนะครับ
ค่ะ
นะครับก็คือ
จะไม่เห็นอีกแล้วนะคะ
หลัง 5 วันที่ผ่านมาคือรูปนี้ตอนนี้ก็คือเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ
ก็ bye bye ไปได้เลยลูก
ค่ะ บายบาย
บ๊ายบาย
ใครอยากดูก็อาจจะ
แป๊บ
ไม่แล้วไม่แล้วค่ะ
เดี๋ยวโดนพี่เขาหลังแหวนดูแหวนพี่เขาใหญ่ด้วย
ไม่
เฮ้ยพี่จะตีฝั่งนู้นนะผมไม่เกี่ยวนะ นี่ก็คือความสุขของลูกค้านะครับที่ตาก็ตอนนี้ก็คือมีชั้นแล้วแล้วก็
อือหือ
ตาเวลาหวานๆเนี่ยจะดูแบบเป็นเด็ก หน่อยย้อนวัยไปนิดนึง หน้าตึงก็โอเคดูแบบว่าย้อนวัยไปอีกหน่อยก็เลยผมรู้สึกว่าตอนเนี้ยผมเดาอายุไม่ถูกแล้ว
แล้ว
ไม่อยู่
20ต้นต้น
โอ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้โห
จริง
เห็นบอกว่าดูมาถึง
2 ปี
2 ปี
พยายามแบบดู
ดูรีวิวมา2 ปีเลยเหรอครับ
รีวิวพยายามดูไงแล้วก็ศึกษาก่อนที่จะทำนะอ่าฮะ
อ๋อครับผม
ดูแล้วเป็นไงฮะ
ดูแล้วเป็นยังไงก็อยากทำไง
ดูแล้วก็อยากทำ
ดูแล้วอยากทำเลย
อยาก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 กลับเมืองไทยมากอยากให้หายแบบโควิดเงี้ยจะได้กลับมาเงี้ย
กังวลไหมดูรีวิวแล้วแบบเฮ้ยเวลาเราทำต้องอย่างนั้นอย่างนี้ไหม
กังวลสิกังวลมาก
ครับ
กังวลมากอือฮึ
ยังไง
ก็กลัวกลัวเจ็บเล็กคือกลัวเจ็บมาก
แล้วเจ็บไหม
ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดอ่ะ
ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด
อืม
เพราะว่าภาพที่เราอาจจะเข้าใจว่าผ่าตัดมันจะสยองขวัญหน่อย
ใช่ใช่
เหมือนหนังสยองขวัญสักเรื่องหนึ่งแต่จริงๆแล้วมันคือหนังรัก
นะ
Puppy Love นั่นเอง
คือ
ใช่ไหมพี่
คือตื่นมาเอ้าเสร็จแล้วเหรอคะ
โอ้โห
โอ้ขนาดนั้นเลยตื่นมาอย่างนั้นเลย
จริงจริง ก็ถามคุณหมอคุณอาจารย์หมอเสร็จแล้วเหรอคะเสร็จ คนบอกเสร็จเอาเสร็จแล้ว
อืม โอ้โห
ตอนแรกยังกังวลอยู่เลยว่าจะหลับตอนไหนนะ
อ๋อจะหลับตอนไหนอ๋อคือไปแบบไม่รู้ตัวเลย
อ๋อ
ไม่รู้ตัว
ไป
ไปแบบไม่แป๊บนึง
ไป
คือคำว่าไปแบบไม่รู้ตัวเนี่ยมันความหมาย
ไป มันแปลกนะ
มัน
อ่า
มันคำแมงคำแมงอยู่นะ
กว้างๆนะ
คือต้องบอกบางคนบอกว่าไปเที่ยวตามภูเขาอะไรอย่างนี้
อ๋
อ๋อ
เวลาทำ
อโอเคโอเค
พี่ได้ไปเที่ยวที่ไหนฮะ
ไม่ไม่พี่ก็สวดมนต์อย่างเดียวก็นอน
อ๋อหลับสบาย
อ๋
สวดมนต์
อ่
อ
อย่างเงี้ยอ่ะฮะ
า
ก็คือพี่เป็นคนพุทธด้วยนะ ด้วยปะ
พูด
คนพุทธบุดดิสต์
อย่า
อ๋อพี่เป็น
ใช่ค่ะใช่
ต้องพูดภาษาอังกฤษกับพี่นิดนึงนะ
ใช่พุทธ พุทธพุทธค่ะ
เออ
เพราะพี่เขาอยู่แคลิฟอร์เนีย
อ่า
เป็นพุทธค่ะ
ฝรั่งเขาเรียกว่าบุดดิสต์บุดดิสต์
แอดมินก็ฟูดฟิตฟอร์ไฟไปเรียบร้อยแล้ว
พุทธค่ะ
ก็จริงๆผมอยู่เมืองนอกมาประมาณ3 วันผมก็เข้าใจอะไรชัดเจน
3 วันอ๋อเอาโอเค
<laughs> ผมเข้าใจความรู้สึกของคนที่มาจากต่างประเทศ
โอ้ยพี่มากไม่ได้ละรู้สึกตึงๆละ
หัวเราะเยอะหัวเราะเยอะ
เราเยอะเกินอ้าวแล้วพี่มาผมขออนุญาตสอบถามหน่อยพี่มาแล้วพี่มาทำอะไรวะหรือพักก่อน
หัวเราะเยอะ ไม่มา กลับมาแล้วก็มาลงเครื่องเชียงใหม่อยู่เชียงใหม่ก่อน 2-3 วันเพราะว่าคุณหมอคิวยาวมาก
อ๋อ อยู่เชียงใหม่ก่อน ตาตอนยอนก่อนนะ
แต่ตอนย้อนก่อน
ตาตอนยอนอยู่3 วัน
อ่ะฮะรออาจารย์หมอ
ครับ
ค่ะ
แล้วไงต่อ
แล้วก็มาที่นี่ลงเครื่องตอนเช้าตอนเย็น
โซโล่เลย
ทำเลย
อ๋อก็คืออย่างน้อยก็ไม่ต้องกลัวเรื่อง jet lag เพราะว่าเรามีการมาวางแผนก่อนด้วย
วางแผนก่อนล่วงหน้าค่ะ appointment ตั้งแต่อยู่ที่นู่นแล้วประมาณ2 เดือนล่วงหน้า
อ๋อคือจองมา2 เดือนแล้ว
จองมา 2 เดือนนะครับ
จอง ใช่
แล้วก็คุณหมอมีคิวเราต้องอยากทำกับหมอเราต้องรอนิดนึง
อืม คิวแน่นไม่แน่น
อ่า
คิวแน่นคิวแน่น
ต้องถามพี่เขาว่าคนเยอะไหมฮะที่นี่
เยอะ
เยอะ
เยอะค่ะ
ครับ
เยอะจริง
เขามาแจกอะไรหรือเปล่า
ๆไม่เห็นแจกอะไรเลยอ่ะ
<laughs> อ้าวโจพูดอะไร
โอ้แม่
โจพูดนะ
ไม่ให้อะไรเลยอ่ะเนี่ย
ขอโทษครับขอโทษ
โจ
มาทุกวันก็ไม่เห็นได้อะไรเลยอ่ะ
อ๋อ แต่ลูกค้า
โจโจ
เห็นไหม
โจเปิดเมื่อวานไม่ยอมมากินไงไม่อยาก
เออ
ไม่ก็ตอนเย็น
อ่า
อ่า
เนาะมาล้าง
อ๋อเมื่อวาน
พี่
แผลตอนเช้า
ก็มี
พี่ก็ได้ความสวยกลับไปไงแล้วก็มีรอยยิ้มจากผม
แล้ว โอ้ น่าจะมีอะไรน่าจะมีอะไรอีกนะก็ไม่
รอบหน้า
เรา
มาเมื่อไหร่เดี๋ยวพาไปกินข้าว
โอ้โหโอเค
เออ
ดินเนอร์ได้ไหมวันนี้ไหมวันนี้เลยไหม
กินค่ะ วันนี้ยังไม่สะดวกมีนัดแล้วค่ะ
โอ้
พรุ่งนี้เลยไหมพรุ่ง
เอ
โหย
นี้เลยไหม
ทำหน้า
มีนัดแล้ว
เออ
ไปแล้วฮอตมีนัดแล้วโอ
โอ้โ
มีนัดกับน้อง
้
หอ๋
สาว
อ๋อนึกว่ามีนัดกับหนุ่ม
อ
ไม่ค่ะ
แล้วพี่ว่างวันไหนเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน
พรุ่งนี้กลับแล้ว
เอ้าจริงเหรอ
อ้าว ต่างประเทศ
แล้วจะมาเมืองไทยอีกไหม
ไม่ น่าจะแพลนปีหน้า
ปีหน้ารอปีหน้ารอ
ไม่พรุ่งนี้หมายถึงกลับเชียงใหม่แล้วก็กลับมาตรวจแผลอีกครั้งวันที่17มั้ง
อ๋อ
อ๋
นี่ไง17
17
อ
เขากลับมา follow up อีกครั้งหนึ่ง
17มีใคร หยุดแล้ว 17 พาพี่เขาไปดินเนอร์หน่อย
17 17วันอะไรอะ ดูก่อน
17
17วันศุกร์ ต้องพาพี่ไปกินข้าวนะ
ได้พี่
เกิดวันศุกร์
สัญญาแล้วนะ
เดิน
จองตัวอ่ะจอง
สัญญาสัญญา
สัญญาแล้วนะ
ตัว
สัญญาเกี่ยวก้อยก่อนเลย
เดี๋ยวก่อนแล้ว
เกี่ยวก้อยไอ้ทุกคนเกี่ยวก้อยอ่ะพี่
ดู
ไม่ไม่
เขาทุกคนเกี่ยวก้อย
ในไลฟ์มีแล้วนะ
และแล้วลูกทีมพี่ห้าอีกห้าคนนะ
อ๋อมีลูกทีมด้วยเหรอ
มีลูก
ใช่
หมูกระทะตะตุ้ยได้
ทีมด้วย ได้อยู่
กินตุ้ยหมูกระทะ มีตกกุ้งด้วยเลยพี่ ถ้ามาสักห้าคน
โอ้ย
เป็นไรพี่ปวดหัว
ไม่ ไม่ตึงไงหัวเราะเยอะ
อ๋อ
อ๋อ
เอาเพราะฉะนั้นเนี่ยใครทำไปอย่าเพิ่งดูอะไรตลกตลกฮาฮาให้พักก่อนสัก4-5 วันนะครับมันอาจจะตึงนิดนึง
ใช่งั้นตึงนะงั้นแผลตึง
แต่คือความรู้สึกเวลาทำไปแล้วเนี่ยมันตึงเลย
อ่าความรู้สึกทำไปตึงเลยค่ะตึงเลย
ตึงเลย
ใช่
อืม
อ่าฮะแต่ถามว่าเจ็บปวดแบบปวดมากไหมอะไรอย่างเงี้ย มันไม่มากอ่ะ
มันไม่ได้ทรมาน
ใช่ not bad พูดยังไงดีมันไม่แบบเจ็บแบบทรมานมากๆอ่ะ
โอเค you can speak English
ไม่ค่ะ <laughs> พูดไทยได้
อ๋อ a little bit
<laughs> คืออธิบายไม่ถูกอ่ะมันไม่ได้เจ็บแบบ ต้องนอนน่ะเออใช่ไหม
อ๋อ เข้าใจเข้าใจ
มันไม่ได้ต้องนอน
คำว่าเจ็บมันมีหลาย limit เจ็บนิดนิดอะเจ็บนิดนิดอะเจ็บนิดนิดนิดเดียวใช่ไหมพี่อย่างนั้นปะ
เจ็บเจ็บนิด
ได้เหรอผม
ตายแล้ว คุยเก่งมากอ่ะ
ต้องบอกว่าใช้ชีวิตได้ตามปกติ
อ่า
ใช่ปกติจริงๆ เนี่ยวันที่สองไปล่องเรือละ
ล่องเรือ
ไปล่องเรือ
ใช่
ไปพี่เป็นอะไรยังไงไปล่องยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ตรงนั้น ไม่ไปดินเนอร์กับเด็กๆไงกับน้องๆกับเขาว่า
อ๋อคือดินเนอร์บนเรือ
ใช่
ผมเข้าใจว่านั่ง banana boat
ไปละ คือไม่เจ็บเลยคือไม่อะไรเลย
ไม่เจ็บ อ๋อคือกินข้าวบนเรือ
คือ ใช้ชีวิตปกติมาก
คริชคริชภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะ
<laughs>
ใช่ไหม
ตายละ
คริชคริช ก็คือกินข้าวบนเรือ ก็คือไปใช้ชีวิตได้ปกตินะครับมีคนชมสวยมาก
เออมีคนชมสวยมาก
จริงๆเนี่ยอายุเท่าไหร่ผมไม่อยากถามเลยที่เมืองนอกเขาถามนี่เสียมารยาทไหม
เสียมารยาทมาก
เอองั้นนี่ที่เมืองไทย
รอดไป
ครับไป
เมืองไทยรอดไป
เขา
อายุกับน้ำหนักเนี่ยเสียมารยาทมาก
ถ้าผมถามนี่มันจะเป็นการละลาบละล้วงไหม
ได้ค่ะ ก็ขนาดนี้มาถึงขั้นนี้แล้วถามมาขั้นนี้แล้ว
แล้วจะคุยกันขนาดนี้
ไปให้สุด
ไปให้สุด
How old are you
43ค่ะ
โอ้
โห
จริงเหรอ
จริงค่ะ
ยัง
โอ้โห 43
43
ไม่น่าเชื่อเนี่ยบอกว่า 25ยังเชื่อ
สวยอยู่เลยเนี่ยจริงๆครับผมเห็นจริงๆเมื่อกี้ผมหลับอยู่แล้วพี่เดินเข้ามาผมเห็นพี่ด้านข้าง
จริง
อือหือ
พี่มองไปตรงๆนะผมเห็นพี่ด้านข้างตรงเนี้ยแล้วผมก็ตกใจผมก็ลุกตื่นแล้วหันมาดูหน้าเต็มๆเนี่ยโอ้โห
ๆคือหน้าเด็กมาก
นึกว่า30กว่า 30 ต้น
อือหือ
อืม
ๆนะครับก็อันนี้นะมุมมองผมนะหรือผมเพิ่งตื่นก็ไม่รู้นะ
พี่ว่าเพิ่งตื่นมากกว่าเลย
ไม่ต้องรอดูว่าพี่เขากลับไปเนี่ยมีเพื่อนฝูง
อ่า
จริงดูดิ
จะทักว่ายังไง
อ่าฮะ
โอ
หน้าเด็กมาก
เพราะเห็นบ้อกว่าแอบมาทำ
แอบมาทำค่ะ
พี่แอบเขามาทำตอนนี้เขารู้หมดแล้ว
เนี่ยคือรู้วันนี้แหละคือวันนี้แหละ
ฝากกดแชร์พี่ฝากกดแชร์ด้วย
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ไม่พี่กดแชร์
ติดตามพี่กดอยู่แล้วพี่ติดตามเพจตลอดด้วย
พี่กดแชร์คลิปตัวเองด้วยนะ
เอาค่ะ
ได้ป่ะได้ป่ะ
ได้
โอ้ขอบคุณมากเลยพี่เขาใจดีสวยพี่สวยและยังใจดีอย่างนี้ผมว่าขอให้มีความสุขสมหวังในชีวิต
ค่ะ ค่ะเหมือนกันค่ะโอ้ยขอบคุณมากนะคะค่ะค่ะ
อนุโมทนาสาธุ
อนุโมทนาค่ะ
ใครถามว่าไปทำอะไรมาก็บอกว่าฝังลูกนิมิต
สวดมนต์ก่อนนอน
ทำบุญมาทำบุญมา
ใช่ทำบุญ
อย่าไปบอกฝรั่งว่าทำหน้ามา
7 วันคือสวดมนต์
สวดมนต์ก่อนนอนใช่
ค่ะ
ใจสงบ
deep เลย too deep เลยสวดมนต์แบบ deep มาก
สวดมนต์ชั้นตามมาเลยชัดเลย
ตามนะ
พอตื่น
ตานี่หวานเจี๊ยบเลยทำบุญด้วยเฮบูบอย มีนมข้นด้วย
โอเค
โอเคแล้วพี่นะเดี๋ยวพี่จะไปที่วันนี้จะบินแล้ว
ค่ะ มายังค่ะพรุ่งนี้นัดหมออีกทีหนึ่ง
ไป พรุ่งนี้นะหมอทีนะ
คุณหมอค่ะอาจารย์หมอเขาจะเช็คแผลให้อีกทีหนึ่ง
หมอ อ๋อเพื่อความสบายใจนะ
ค่ะแล้วก็
งั้นพรุ่งนี้พี่ก็มาอีก
มาอีกเห็นหน้าอีก
กินดินเนอร์ได้นะผมพาไปดินเนอร์
วันนี้พี่ยังไม่ว่างไง
พรุ่งนี้ tomorrow
ตรงนี้มี
พี่บินกี่โมงพี่บินกี่โมง
ทุ่ม ไม่พี่กลับตี เช้าวันที่3ตอนเช้าประมาณ 6 โมงแต่
โอ้สบายสบาย
สบาย
พี่มีนัดกับ
อ๋อ
น้องๆแล้วไงแต่จะไปก็ได้นะ
จริงเหรอน้องน่ารักวะน่ารักวะ
จริง น่ารักสิ
ไปไปด้วยไป
นะ
อยากหันกล้องมาฝั่งนี้เลยอ่ะ
น้องน่ารักสิ
จริงเหรอได้
ก็มา take care ที่เนี่ยมา 2-3 คนก็มาประจำแต่ไม่เห็นใช่ปะ
ได้
ไม่เห็น
ไม่เห็นหรอกฮะ
ไม่เห็นเลยครับผม
มา
ครับมองแค่พี่คนเดียวเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้
นั่นไงโจจริง
<laughs> ตอนก่อนทำนะไม่มองนะ <laughs> โอเคค่ะขอตัวก่อนนะคะ
โอเคพี่ขอบคุณมากที่รีวิวให้
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณมากมากค่ะ
สวัสดีครับ